สวัสดีค่ะ เราชื่อนานานะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งสอบติดคณะ Communication Arts ที่ chulalongkorn มีความสุขมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรอบ Early Admission หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในรอบของ Portfolio นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Portfolio นะคะ คือนอกจากที่เราจะต้องทำกิจกรรมไปใส่พอร์ตแล้ว ปีนี้เราต้องทำ Creative Work ด้วยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าปีนี้คือ ยากมาก
นั่งคิดบางครั้ง น้ำตาก็ไหลค่ะ
คือแบบยากมากแต่ว่าอะไรคะเพราะเรามีพี่แนทจาก TUTORRUS ค่ะ ช่วยเราทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของ portfolio ก่อนนะคะ คือเราก็เริ่มจากเออไม่รู้จะทำยังไงก่อนเลย ก็คือพี่แนทก็คือช่วยหมดตั้งแต่เริ่มจนจบเลยค่ะ แล้วพอ creative work นะคะ คือโจทย์มาคือแบบคืออะไรคือมันคืออะไร
มันคืออะไร
คือไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แต่ว่าพี่แนทก็ช่วยหมดเลย ช่วยเช็คพอร์ตเรื่องการเขียนเราเขียนอะไรไปบ้างแบบตัว creative work ก็คือดูตั้งแต่ตอนที่เราทำ storyboard แล้วก็การตัดต่อทุกอย่างหมดเลย คือรักพี่แนทมาก ๆ คิดถูกมาก ๆ ที่เรียนที่ TUTORRUS ค่ะ